อ๋อตัวนี้นะครับ ดักกรงเข้านะฮะ หนึ่งตัว เอา ติดบ่วงอีกหนึ่งตัวฮะ นี่ฮะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับป๊อปปี้ พาลุยนะครับ วันนี้จะพาไปดักหนูนะครับ มีอุปกรณ์สองอย่างนะครับ มีกรงนะครับ แล้วก็บ่วงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ไป ไอ้นี้นะครับ มีหนูแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนะครับ รูนะฮะ ตัวนี้รูใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดักกันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยว คืนนี้เรามาลุ้นกันด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
สองวันสามคืนอ่ะ
กูถามว่าดักหนูเหนื่อยไหม
<laughs>
พาเดินมาดักหนูนี่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะสบาย
อ่าสบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
กด subscribe กดกระดิ่งครับ
ช่องป๊อปปี้พาลุยนะฮะเดี๋ยวคืนนี้ เรามาลุ้นกันนะครับว่า
ครับพักชาร์จแบตก่อน
ฮะทำอะไรนะอ๋อชาร์จแบตก่อน
ไปชาร์จแบตก่อน ครับ
ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมป๊อปปี้พาลุยนะครับ ในยามนะครับ คืนนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อเมื่อเย็นนะครับ ดักหนูไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับว่า จะ ได้ตัวไหมนะครับ เดี๋ยว ดูหลังแรกนะฮะ ดักตรงไหนวะ ยังอยู่ดีนะฮะ หลังนี้ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังที่สองกันครับ อ๋อ ตัวนี้นะครับ ดักกรงเข้านะฮะ หนึ่งตัว เอา ติดบ่วงอีกหนึ่งตัวฮะ นี่ฮะ ดุกดุกยิบมาดิ นะครับ แต่ไซส์ยังไม่ใหญ่มากนะฮะ นี่ สองตัวนะฮะ นะครับ ติดกรงตัวหนึ่งนะฮะ ติดบ่วงตัวหนึ่ง ไซส์กำลังกินนะฮะกำลังสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ลุ้นไปเรื่อยๆนะฮะ นี่แค่อันที่สอง เดี๋ยวตัวนี้ปักไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาเอานะครับ เป็นทางผ่านอยู่แล้ว ติด ถูก ถูกติดกันสองตัวเลยนะฮะ ลุ้นไปด้วยกันเรื่อยๆฮะ ตัวนี้ดักตรงไหนวะ ตัวนี้ยังอยู่นะฮะ พอดี ตอนกลางคืนไม่มีใครถือกล้องให้นะฮะ ต้องถือเอง นี่ดักตรงไหนวะ ข้างบน ยังอยู่ดีนะครับ โอเคครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีไม่ไม่โดนนะครับ ก็ เมื่อเย็นดักบ่วงไว้สิบคันนะครับกรงอีกสอง เอา ติดลูกหนู ลูก ติดลูกหนูนะฮะเดี๋ยวตัวนี้ ยังไง ติดตรงไหน ติดเต็มคอเลย นี่นะฮะ อีกหนึ่งตัว นะครับ สามแต้มแล้วนะครับสำหรับคืนนี้ นะครับดูปักไว้ก่อน เฮ้ยตรงนี้ปักตรงไหนวะ แถวนี้แหละดู ยังอยู่ดี ยาว ก็นะครับสำหรับคืนนี้นะครับก็ได้สามแต้มนะครับ ก็พอมีเวลาว่างๆนะครับผมก็จะทำคลิปประมาณนี้นะครับให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ สวัสดีครับ อ่าสวัสดีนะครับอยู่กับผมป๊อปปี้ พาลุยนะครับยามเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบ่วงนะครับบ่วงดักหนูที่ดักไว้เมื่อวานนะครับ ไม่ถูกนะครับ เมื่อวานตอนกลางคืนนะฮะได้ไปสองตัวนะครับ จุดนี้เลย นะครับ <coughs> วันนี้ไม่รู้ตอนเช้าๆจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันครับ
มันกลับมาอีกแล้ว
สองอันผ่านไปยังไม่มีเลย
กลับมาเนี่ยใช่ คนที่กลับไปเมื่อวานนี้ที่เอาต้นยาง
นี่ฮะบรรยากาศเช้าๆนะครับที่เพชร
ทำไม บอกว่ากลับไป
เพชรบุรีนะครับ
หนีไปเข้าลูกมัน แล้วมันก็ถอดตะกรุดให้ผีให้ลูกใส่ แล้วก็กลับมาเข้าที่ที่เอาดอกไม้ไอ้ต้นไม้เนี่ยไปอ่ะ
คนไหน
ตัวเล็กๆอ่ะ
เออ คนเดียวนะ
อ่า
กลับมาแล้ว
อ่า
ไหนอะเห็นนะ
เนี่ยเดินอยู่ข้างหน้า
ผีไปเข้ามันอีก
เข้าลูกมัน
อ้าว
มันกลับไปผีตามเข้าลูกมัน แล้วมันก็เอาตะกรุดหมอใส่
เออ
แล้วหาย แล้วมันก็กลับมาเป็น
วันนี้ไม่มีเลย
ลูกมันกลับไม่ได้แล้ว
ใช่
แล้วก็ตรงนี้นะฮะเมื่อคืนติดอีกหนึ่งตัว
โอ้เนี่ยทางเนี่ย ต้นยาบานแต่นี่ก็ใช่
ใช่
แบบนี้นะตอนนี้บานเลย เราไม่
ตรงนี้น่าจะหลุดนะฮะมีรอยพันอยู่นะฮะ
สด กินใบ
น่าจะเป็นหนูตัวเล็ก
ต้นสายทองอยู่ เขาบอกกินดูแตงกวา หนูเนี่ย แม่แตงกวาให้หนูกินเนี่ย กินไหมแตงกวา โอ้ แล้วก็ปล่อย
วันนี้ค่อนข้างจะเงียบนะฮะ ตอนเช้า
เนี่ยทำไร่ยาเสร็จ ผ่าหนูกิน
เอาโดนหนึ่งตัว นะแต่ตัวไม่ใหญ่ นี่ครับ หยิบขึ้นมาให้ดู
อ่ะติดด้วย ไหนมันติด จะหลุดไหมมันเป็นเมียปะ
ติดท้อง ปักไว้ก่อนเดี๋ยวเข้ามาเอา
อ๋อเจอ
นี่นะฮะผลงานวันนี้นะครับตอนเช้านะครับได้มาแต้มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานรวมกันนะฮะเมื่อคืนเราได้มาสามแต้มนะครับนี่ผมเอามาปล่อยใส่ในท่อไว้นะครับ เมื่อคืนนะครับผมออกไปดูอีกรอบหนึ่งไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับได้ตัวใหญ่มาตัวนึงนะครับแล้วก็ตัวรุ่นรุ่นสามตัวนะครับที่ได้เมื่อคืนนะครับ หนูป่า <laughs> ค่อนข้างจะดุนะครับเพิ่งดักมาได้เมื่อคืน นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้ป๊อปปี้ พาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันอีกรอบนึง ก็คลิปนี้สวัสดีครับ